ถอยพี่ถอยพี่
ถอยหลัง
นี่
ถอยหลัง
ถอยหลังไว้เลย
ตรงกลางยังอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่ะ
พร้อมยังอ่ะ
กลัวนี่ไม่เห็นอะไรนะ
เออไม่มีใครไปบอกเลยว่าพร้อมยังพร้อมยังได้ยัง
พร้อมแล้ว
รีบถามอยู่
โอเคค่ะ
เอ้ยฮาคิ
เออ เออ
แซ็กแซ็กสุดยอด ต้องยินเสียงตามเบา ตื่นเต้นอ่ะ
บีบอยเวอร์
กล้องเราไม่โอเคอ่ะลี่ มันไอ้นี่ย้อนแสงด้วยอ่ะจบเลยอ่ะ
เออเออ ใครจะมาโอ้น้ำ
ต้นน้ำลืมอะไรไปหรือเปล่าดูแบบ อ้าวต้นน้ำ
เออมีท่าแล้วมีท่าแล้ว
ต้นน้ำ เวนมันดูลืมๆกันหมดเลยอ่ะ
โอแหกกันน้อง
น่ารักอ่ะ
ปิ่นแก้วลูกโป่งออก
น่ารักอ่ะคนข้างหน้าน่ารักอ่ะ
กูมองไม่ออกไอ้เหี้ย แต่ ดูต้นนะ เหมือนโดนบังคับมาเต้นอ่ะ
คิโยมิ เออมีคน <laughs> ซันจิเด่นมากอ่ะบอกเลย
เกลียด
บอกเลยว่าซันจิเด่นมากเกิน ซันจิ
ออเดอร์มันแรกๆมันแบบเบาๆไปก่อนความแรงอยู่ท้ายๆจ้า ยิ้มหน่อยโอ้น่ารักอ่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ต้นน้ำแบบถ้ามันแบบไม่เข้าไปมันไม่มั่นใจอ่ะ
เออต้นน้ำขี้อายไปนะ
ใช่บอลใจ
เกน่ารักอ่ะ
เออใช่ดูอยู่เหมือนกัน
อาคีกำลัง เออคือน่ากูชอบคนหน้าเว้ย
นะ
ไม่ตายเลยสัตว์
นางรู้เหรอเราไม่ใช่ชุดเนี้ย กูขอความเห็นกูไม่เนี่ย
อยากน้ำตา
รักษาใจ
โอ้ มันลึกมากเลยนะ
แก้ผ้าตอนไหนวะ
น่ารักอ่ะ
ที่แก้ผ้าตอนไหน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายเต้นไง
อ๋อ บอกตรงเขินมากเลยดิบอกเลยอายมากเลย
เอ
ลุกบังกล้องหน่อยเนี่ย
อ ยายอ่ะ
ลุกที่บังกล้อง เออ
มันยิ่งเขินเดี๋ยวมันยิ่งเขิน อ้ายมาแล้ว
มาแล้ว แล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่
เซนเซ่กับบอยแบนด์
เอ๊ะ
เกลียดจะจิ้มมาตรงนี้ไม่ไหวจริง
เออ
กระโดดกระโดดกระโดด
พี่แก้วลูกโป่งออก
โอ้ยกูลืม
รออ่ะ
โอ้ยเจอเลย
อีต้นน้ำเขื่อนจะไม่ดีบเข้าไปดีบปิดเข้าไป
จริงๆต้นน้ำอ่ะหล่อนะแต่จะเสียดาย
คุณภาพมันยังไม่ได้ไง
อืม
เออ
เฮ้ย
เออ
เพลงนี้มาโอ้ย เชียร์แต่หอเราเลยเหี้ย
เชียร์เองเชียร์เอง เอาไม่เชียร์เองแล้วใครจะเชียร์
หล่อพี่
ที่มันโยกย้ายมาเลยนะ
ไอ้สันจินี่
ต้นน้ำดีมากเลยอ่ะ
เออ สุดบิด ลืมลืม
ปีหนึ่งกูแบบนี้บอก
วิน้องกล้วยเซ็กซี่สุดอะ
อีนี่เมาสุดอีนี่เมาอยู่คนเดียว
คือได้กันเองค่ะ
มองตรงลืมท่ามากกลัวกลัวลืมกลัวลืม ดูเงียบมากเลยนะรอบๆเนี่ย
เงียบจริง
ตั้งใจดูกันมากอ่ะ โอ้ยกูเสียวอ่ะ
เกี่ยวอะไร
ไม่รู้
แต่ชุดชุด safe มั้งชุด safe อยู่ใช่ไหม ลองเต้นอยู่หรือเปล่าใส่ใส่แล้วลองเต้นหรือเปล่า
ลองนะคะ คือลองไม่ลองขนาดนั้น
มันไม่ออกใช่ป่ะ
ไม่ออกไม่ออก ใส่เกาะอกกันหมด
ใส่แต่น้องน้องโบมั้ง
กล้วยอย่าลืมเรียกแถวนะลูก
ไม่ใส่
อ๋อเออไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอก
มันมันจัดแถวกันแล้วน่ะ
อันนี้เขาแบ่งแถวแล้วใช่ป่ะ
สันจีนี่ไปไหนสันจีนะไม่เหนื่อยเนาะไม่เหลือบ้างไหมอ่ะ มันเหนื่อยดูนี่ จริง นี่แต่งต่อนะ
<laughs> ซันจินี่ตลอด
เร็ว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 
โอ้ยโอ
เออ้ เอ้ย น้องเกดสวยอ่ะ
เออเกดเกด
เนอะ
เกดหามุมเพื่อนเลยนะ ว่ามุมเรามันห่างแล้ว
โอ้ย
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 โอ้
นี่นี่นี่
โอ้ ย
โอ้
เราไปไม่ได้หรอกนะ ดูบอสตัว
น้องเกมดูมีปัญหา
น่ารักอ่ะคือความน่ารักก็ร้อยเต็มแล้วว่าไม่ใช่สิบเต็ม
เออ โอ้ย น้องเกมน่ารักว่ะ
สวยน่ารักหนึ่งร้อยคะแนนเต็มค่ะ ก็น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
มันมันเต้นไม่แรงอ่ะ
นี่ชุดเอเนี่ยเนี่ย
อืม
อายอ่ะไม่เหมือนเราอ่ะ
ชุดเอเนี่ยตรงเนี้ย ชุดเอเนี่ยจำได้เนี่ย
รักกันที
ชอบเพลงเนี้ย
มีหรือเปล่า
ไอ
เป็นคนมีเจ้าของเต็มที่ขอเต็มที่แต่จะเป็นใครกันดีเธอ บอกจะไหม
ชุดนี้สวย
น้องเกมน่ารักว่ะ
น่ารักน่ารักทุกชุดอ่ะ
อืม
โอ้ยดีนะลูกนะอย่า
นะเพลงนี้อ่ะ
อย่าอย่า
อ่ะ
อย่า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 พอแล้ว
น้องแต๊กน้องแต๊ก
เจอผมเลยพี่เออเออเปิดหน้าหน่อยมันสวยอ่ะ ถ้าฉีกขาที่เสียวสุดแล้วพี่กู มันเป็นกางเกงใช่ไหมติด
เขานึกว่าน้องเกมจะแก้ผ้ากันหรือเปล่าเนี่ย พี่น้องเกม
แจ็ครู้ยังว่าสองรอบ
ไม่รู้เพื่อนบอกหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย เออ
นี่แหละแตก
เพื่อนบอกป่าวะ
เหี้ย
เดี๋ยวกูเมื่อยอ่ะ
เพื่อนคงบอกแหละ
โอ้แตก
โอ้ย เอ็กมากอ่ะ
มึงถ่ายอยู่ปะกูติดคนนี้ป่ะ
เด็กวารสารเลือดจังเลย
ไทยอยู่ไทยอยู่
เออ
น้องเกมน่าจะเปิดหน้าเออ
เปิดเปิด้
โอ ยสวยสวยสวย
You know what I'm out.
ปังอ่ะ ว้าย พี่ทำไมอ่ะ
เออเหรอไม่ได้ดู
มือและเขียน มันไม่มันไม่แรง
มานี่หน่อยแม่
ตายหมดจ้า
มือสั่นหมดแล้ว
ตายหมด หน้าแดงมาหน้าแดง สิบเอ็ดนาทีแล้วทั้งหมดสิบห้าทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่เขาเขากำหนดให้
โอ้ย
โอ้ ยใจเย็นดิ ไม่ได้ใส่ตก
โอ้ยแจ็คมันรู้เพื่อนบอกมั้ง
เออ
เมื่อก็ยังจะไปดูตอนจบนี่แหละไอ้เหี้ยอย่าพูดถึงกว่า
โอ้ยน้องเกด น้องเกดน้องเกดพี่เอบอกน้องหน่อย ทำไงอ่ะไม่รู้
เกลียดดู
เฮ้ยน้องเกด เฮ้ยพี่เอ
เฮ้ยทำไมมันเป็นกางเกงสเตย์วะ
มันรู้อยู่แหละ มันรู้อยู่แหละ แต่สปิริตไง
มันไม่ทำไอ้เหี้ย
น้องเกดน้องเกด
มันไม่สั่นนะ
ขึ้นมานะต้นน้ำ รอรอรอ
รอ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 
ใช้ได้ใช้ได้ ขอให้สาวกรีดก็พอ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ที่จริงต้นน้ำมันต้องชักกระตุกอะไรสักอย่างใช่ไหม
มันจับจังหวะไม่ได้
เออ
ตอนซ้อมเป๊ะนะ ตายกัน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  ตายเลยเหรอ กูเกลียดกูเกลียด